ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์เช้า 5 นาทีกราฟขึ้นแล้ว ย่อได้แค่ไหนไปหาคำตอบพร้อมกันในคลิปนี้ คลิปนี้ไม่ใช่การชี้ชวนในการลงทุนแต่อย่างใด วันนี้เรามาอัปเดตบิตคอยน์ตัวเดียวเพียวๆเลยนะครับ เพราะว่าถ้าบิตคอยน์มันลงตัวอื่นมันลงยับอยู่แล้ว ดังนั้นเราจะดูพี่ใหญ่เป็นหลักนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่มีข่าวดีขึ้นมาทำให้หลายๆตัวดีดกระชากขึ้นไปด้านบน ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับเราดูในภาพใหญ่กันก่อนนะ ภาพใหญ่หลังจากที่มีการดีดตัวขึ้นไปเนี่ยวันนี้เป็นวันที่2นะครับหลังจากที่มีการประกาศข่าวว่า Bitcoin Moon ก็ยังไม่ได้เห็นท่าทีอะไรนะครับจากชุดของการพักตัวตรงนี้มา แต่พอที่จะคาดการณ์ได้อยู่ครับ แน่นอนเลยอย่างที่1ครับเรามีการคาดการณ์ได้อย่างแน่นอนเลยว่าถ้าเกิด เป็นกรณีปกติ เขาจะมีการย่อลงมาที่แนวรับ 26,600 ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยตัดสินใจกันต่อ มีสัญญาณกลับตัวไหม มีแท่งเทียนกลืนกินหรือ การเทคนิคการซื้อหรือว่ามีสัญญาณการซื้อบริเวณนั้นหรือเปล่า ถ้ามีเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน ดังนั้นเรามองไว้ก่อนนี่คือกรณีที่1คือถ้าเป็นปกติเบรกแล้วอย่างนี้ก็ควรที่จะมีการพักตัวลงมาไม่ควรที่จะพักแป๊บนึงแล้วดีดขึ้นต่อต้องมีการสะสมราคาด้านล่างก่อนนี่คือกรณีที่1นะครับส่วนในภาพ time frame เล็กๆล่ะในกรณีที่มันอยากวิ่งขึ้นไปเลยไม่ย่อลึกถึง 26,600 มันจะมีสัญญาณอะไรให้เรารู้ก่อนให้เรารับทราบว่าโอ้ยถ้าเกิดเหตุการณ์เนี่ยมันน่าจะขึ้นต่อแล้วนะดังนั้นสิ่งที่เติ้ลมองในภาพ time frame เล็กตรงนี้ครับเรามองในโครงสร้างราคาภาพเล็กแล้วกันแต่เติ้ลต้องเน้นย้ำก่อนที่จะไปวิเคราะห์กราฟนะครับว่าใครที่จะ buy ตอนนี้อยากให้รอเฉลยก่อนนะไม่ใช่ว่าเห็นเติ้ลลงคลิปปุ๊บมีโอกาสขึ้นเข้าเลยเดี๋ยวเจอกัน 26,600 นี้ไม่ขำนะครับเพราะว่าอยู่ตรงนี้เองเนี่ยเหมือนอยู่กลางทะเลเลยนะเมื่อคลื่นมันจะขึ้นก็ได้คลื่นมันจะลงก็ได้ยังคงอันตรายอยู่นะครับสำหรับตัวของเติ้ลเองเนี่ย จะมีคำถามว่าเอ๊ะแล้วเมื่อไหร่นะ หรือถ้ากราฟมันวิ่งขึ้นมาถึงราคาไหน เราจะตอบเองนะว่าโอเคกราฟมันคงไม่ลงลึกถึง 26,600 แล้วนะครับเติ้ลก็ดูในเรื่องของโครงสร้างราคาง่ายๆครับในภาพ time frame เล็กที่กด high กด low ตามทฤษฎีดาวตามโครงสร้างราคาที่กด high กด low อยู่แบบนี้ใช่ไหมครับดังนั้นณชุดนี้เองเนี่ยเป็นชุดขาลงอยากกลับขึ้นไปทำได้ง่ายเพียงแค่ต้อง break high ครับคำถามคือ break high คือราคาไหนส่วนตัวเติ้ลมองไปที่โซนเนี่ย 27,500 อ่ะตีเลขกลมๆ 27,500 ถ้าเกิดว่าอยู่ดี ทำงานเสร็จเปิดกราฟมาอุ้ยดีขึ้น 27,500 ตรงนี้ครับก็จะเป็นตัวที่บ่งบอก 1 ระดับแล้วว่าโอเค ตัวของกราฟ Bitcoin เนี่ยไม่น่าจะลงลึกแล้วนะ น่าจะมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นแล้ว เพราะในภาพเล็กเนี่ยเริ่มมีการเปลี่ยนโครงสร้างจากการพักตัว ตอนนี้ sideway ออกข้างสะสมพลังอยู่ แล้วเตรียมที่จะวิ่งขึ้นต่อเมื่อมีการ break high ซึ่งตอนนี้ยังไม่เกิดขึ้น นั่นแปลว่าอะไรครับ ท่านแปลว่าถ้าเกิดกรณีที่ไม่ได้ลงลึกนะ ถ้าเกิดกรณีที่ไม่ลงลึก มันเตรียมที่จะขึ้นต่อไปเลยในอนาคต เติ้ลจะมีวิธีการเข้าซื้อครับ ก็คือรอเขาเบรกก่อน แล้วก็ stop loss ที่ low ล่าสุดตรงนี้นะตอนนี้อย่าเพิ่ง follow buy นะครับ เพราะมีโอกาสลงลึกเลย ทั้ง 2 กรณีครับ ทั้ง 2 กรณี ปลายทางเหมือนกันนะปลายทางเหมือนกัน คือเรายังมีการมองว่าน่าจะวิ่งขึ้นไปด้านบนได้อีกครับ ช่วงตั้งแต่เท่าไหร่ครับที่เราเคยดูไว้ 28,500 ถึง 29,000 เนาะเราดูจากอะไรล่ะ เราก็ตีฟิโบนัชชีตรงนี้ขึ้นมานะ High to low เห็นไหมก็จะเป็นโซน50 ถึง 61.8 ครับ ช่วง 28,500 ถึง 29,200 ก็จะเป็นโซนที่เรามีการคาดการณ์กันว่า ถ้าขึ้นไปถึงโซนนี้ระวังแรงเทขายกดลงมา นี่คือสภาพปัจจุบันของตัว Bitcoin ครับ และแน่นอนเลยนะณตอนนี้อยากให้ดูพี่ Bitcoin เป็นหลักนะครับ ว่าจะมี action อะไรเกิดขึ้น และเติ้ลยังคงเน้นย้ำเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ใช่กลุ่ม หรือว่าไม่ได้มีออเดอร์ที่เข้ามาตั้งแต่หลุมข้างล่างตรงนี้ครับ ก่อนที่หลุมตรงนี้ก่อนที่ราคามีการดีดตัวขึ้นมาอย่างรุนแรง ตอนนี้ยังไม่แนะนำให้ทำอะไรครับ รอดูอาการกันไปก่อน ถ้าเกิดอยากเข้าใครตกรถอยากเข้า เดี๋ยวค่อยหาแผนเข้าอีกทีในอนาคตนะครับ จริงๆแล้วมีเอาคอย1ตัวนะครับ ชื่อ LPT นะจริงๆเราดูกันไปนานแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากไปดูนะ ก็ลองไปทำการบ้านได้นะครับ ชื่อ LPT ตรงนี้ทรงยังสวยอยู่ทรงเรียกว่าสวยสุดแล้วกัน ทรงสวยสุดเท่าที่เติ้ลเทรดมาละนะปัจจุบันนี้ก็ลองไปทำงานบ้านดูได้นะครับ และแน่นอนถ้าเกิดคุณอยากมีเพื่อนทำงานบ้านหรือว่าอย่างเติ้ลเองเนี่ยก็จะมีการทำแผนลงในกลุ่ม Mookata Trader กลุ่มนี้นะครับ ก็สามารถทำได้ง่ายนะครับ เพียงแค่ นี่สมัคร OKX ลิงก์ของเติ้ลนะ ในกลุ่มก็จะมีการ ส่งแผนนะเติ้ลเทรดตรงไหนก็จะพยายามคอย แบ่งปันกันนะครับ ก็สามารถทำตามเงื่อนไขตรงนี้เพื่อเข้ากลุ่ม Mookata Trader ตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวต้นเดือนนะต้นเดือนกันยากลุ่ม Mookata Trader ก็จะมี meeting ไปเล่นโยนโบลิ่งกันนะ ใครอยากไปโยนโบลิ่งอยากกระทบไหล่เพื่อนๆนะครับ อยากหาเพื่อนในการเทรดเพิ่มก็สามารถเข้ากลุ่มมาพูดคุยกับเติ้ลได้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ Bitcoin ครับหรือเหรียญไหนอยากให้เติ้ลวิเคราะห์พิมพ์มาที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับทุกคอมเมนต์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เติ้ลมากเลย เจอกันใหม่คลิปหน้าโดยหลักการชาวมนาส่วนนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย